สวัสดีครับและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆ มาฝากกันนั่นก็คือการเปิดตัวรถมินิบัสรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้า นี่คือ Toyota Coaster รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับการออกแบบใหม่เทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับทุกรายละเอียดของรถคันนี้ ตั้งแต่การออกแบบภายนอกภายในสมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ติดตั้งมาให้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Coaster สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมให้ดูหรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่สว่างชัดเจนพร้อมไฟวิ่งกลางวัน ดี อาร์ แอล กันชนหน้าออกแบบใหม่ที่เสริมความแข็งแกร่ง กระจังหน้าโครเมียมลายใหม่ดูพรีเมียมขึ้น ขนาดของตัวรถยังคงเหมาะสมสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ ทั้งการขนส่งผู้โดยสารการเดินทางระหว่างเมืองหรือใช้เป็นรถสำหรับองค์กร ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและทันสมัย เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับการนั่งระยะทางไกลได้อย่างสบาย มีระบบปรับอากาศแยกส่วนสำหรับผู้โดยสาร ระบบเครื่องเสียงคุณภาพ สูงหน้าจอแสดงผลมัลติมีเดียที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ เพื่อความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ ด้านสมรรถนะ Toyota Coaster สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดขับขี่นุ่มนวลแต่ทรงพลังเหมาะกับการบรรทุกผู้โดยสารเต็มคัน ระบบกันสะเทือนพัฒนาใหม่ให้รับแรงกระแทกได้ดี ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นแม้บนถนนขรุขระ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มมีทั้งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว วี เอส ซี ถุงลมนิรภัย หลายตำแหน่งกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันมั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางปลอดภัยทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร นอกจากนี้โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม โดยเครื่องยนต์ใหม่นี้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร หก ปล่อยมลพิษต่ำประหยัดน้ำมันมากขึ้นรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง โดยรวมแล้ว Toyota Coaster สองพันยี่สิบหก เป็นมินิบัสที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับธุรกิจขนส่งโรงแรมท่องเที่ยวหรือหน่วยงานต่างๆที่ต้องการยานพาหนะคุณภาพสูง ถ้าคุณชอบข้อมูลนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดอย่างไรกับ Toyota Coaster รุ่นใหม่นี้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ